รำด้วยกันสเต็ปเพลงนี้แค่ก้าวชิดกันเท่านั้น และก็หมุนตัวไปด้วยกัน
เจมส์จิรายุจัดเต็ม ฟิตซ้อมทั้งร้องเต้น เตรียมพร้อมคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบครั้งแรก ด้วยความพิเศษสุดเซอร์ไพรส์แบบที่จะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน Magic James The Concert
ช่วงเวลาดีๆเธอกับฉัน
ค่ะ Magic James The Concert นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
เจมส์
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะ เป็นคอนเสิร์ตเรียกว่าครั้งแรกรูปแบบแบบเต็มเลยเหรอคะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ ครับผมก็ปีที่แล้วครับก็ได้จัด fan meeting ไปครับแต่ว่าครั้ง
ค่ะ
อ่า
นี้เป็นคอนเสิร์ตแบบเต็มๆครับ
อืม
คือโชว์ร้อง
หลายคนส่ง เอส เอ็มเอส มาบอกว่าเราจะเห็นอะไรบ้างคะเจมส์นี่มีคนถามมา เราก็เลยถามต่อ
ก็ เดี๋ยวเราเราก็จะเห็นแบบว่าพวกงานปกติแหละครับมีโชว์มีเต้นมีร้องครับแต่ว่า
อือฮึ
ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดของคอนเสิร์ตนี้ก็คือเป็นเรื่องของ magic ครับ
อ่า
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 คือ
เกี่ยวกับ
คือ
อะไร
เออ
คือผมไม่คือผมไม่ได้มาเล่นมายากลนะครับแต่แต่มันคือแต่มันคือความพิเศษที่เรียกว่าเป็นเป็นความมหัศจรรย์สักอย่างหนึ่ง
อ่าค่ะ
อ๋อ เรียก
อืม
ใช่
ว่าคนดูจะคาดไม่ถึงจะแบบต้องทำหน้าแบบ
อ้าปากค้าง
อ้าปากค้างอย่างเงี้ยเลยหรือเปล่าคะอย่างเช่นเจมส์จะถอดเสื้อ
ครับเรื่อง เฮ้ย ประมาณว่าประมาณว่าวันนั้นเนี่ยครับผมอยากจะแบบว่ามีพลังพิเศษสักนิดนึง
แบบปุ๊บ
อืม
ใช่เรา
หายไปได้หรือลอยขึ้นไป
แล้วเรา เราอยากจะเสกให้ทุกคนในฮอลล์มีความสุขครับ
อ่
อ๋อห
นี่
าอาแต่จะเสกแบบไหนใช้เวทมนต์อะไร
รือ ไม่หรือประมาณว่าคนที่เฝ้าดูอยู่นะคะ อาจอยากให้เจมมานั่งอยู่ข้างๆอะไรอย่างนี้นะคะเอาล่ะไม่รู้จะเป็นแบบไหนก็ต้อง
เออ
ครับ
ติดตามกันนะคะมาถามถึงเรื่องของว่าการฟิตซ้อมการเตรียมตัวอ่าเห็นหลายคนบอกว่าดูแบบผอมลงเพรียวฟิตขึ้น
อืม ค่ะเป็นยังไงบ้าง ผอมลงเมื่อกี้โอ้โหดูดิรูปนี้ล่ำใช่
ค่ะ
ก็ฟิตซ้อมหนักครับช่วงนี้หนัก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 พอสมควรเลยเลยครับเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่า มีทั้งงานที่เราทำอยู่แล้วแต่ว่าต้องต้องไปฟิตซ้อมหนักเพราะว่าเหลือแค่ประมาณเดือนหนึ่งครับ เดือนเดียวครับเดือนเดียวไม่คือไม่คือไม่ถึงเดือนแล้วครับก็เลยต้องทั้งซ้อมร้องซ้อมเต้นด้วยแล้วก็เต้นเยอะครับโชว์นี้
อืม ค่ะ อืม ก็เป็นคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบ
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
เนาะ แล้วเพลงเรื่องของเพลงล่ะคะ
อืมค่ะ
เป็นเพลงใหม่ เพลงที่แต่งขึ้นมาโดยเฉพาะยังไง
มีเพลงใหม่ด้วยครับ
ค่ะ
มีเพลงใหม่สองเพลงครับที่แต่งขึ้นมาโดยเฉพาะคอนเสิร์ตนี้โดยเฉพาะครับก็มีเพลง
อืม
Step เป็นเพลงเร็วครับเป็นเพลงเต้นๆหน่อยแล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็เป็นเพลง
อืม
ความสุขของเธอครับเป็นเพลงช้าเพื่อแฟนคลับ
อ่า
อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วเรื่องของละครเพราะว่าละครก็มีอยู่เหมือนกัน
ครับ
นะคะเอ่อเรื่องถามหนึ่งในซวงก่อนก็มีคุณผู้ชมถามมาว่าหนึ่งในซวงตอนนี้เนี่ยเอ่อเป็นยังไงบ้างถ่ายทำกี่เปอร์เซ็นต์หรือปิดกล้องแล้วหรือยังไงคะ
ตอนนี้ก็หนึ่งในซวงใช่ไหมครับหนึ่งในซวงก็ปิดกล้องไปแล้วครับสักสักพักหนึ่งแล้วครับใช่แล้วก็กำลังจะ
ค่ะ อ่า
on air แล้ว
ใช
อ่
่
สิ้นเดือนนี้ครับสิ้นเดือนนี้ได้ได้เห็นกันแล้วครับ
า โอ้ ได้ดูกันแล้วนะ หลายคนที่ถามถามกันเข้ามาผ่าน
ใช่
เอส เอ็ม เอส ของเรานะคะสิ้นเดือนนี้ได้ชมแล้วค่ะ
ค่ะ เออนะคะแล้วก็หนึ่งเอ่อหนึ่งในส่วนเราได้ปล่อย
อ่า
เอ็ม วี ด้วยนะที่เพลง
เพลงจูบ
ใช่ใช่
จูบที่
พี่แหม่ม
อันนั้น
ร้องกับยาย่า
ร้องเป็นแล้วนะคะ
อันนั้นเป็นเพลงแรกครับ
เอ่อฮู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 อะไรสักอย่าง
ถึงรอยจูบ
อ่า อันนี้เป็นเพลงช้าเพลงจูบ
จูบ
วันนี้ไหนๆเจมมาสักทีนะ
ค่ะ
เราก็มี ตัวอย่างของคอนเสิร์ตที่เจไปฟิตซ้อมมาเป็นเพลงเร็วเพลงใหม่นั่นคือเพลงสเต็ป
ครับ ครับ
ที่จะให้ชมกันนะคะ เป็นการปิดท้ายในเบรกนี้
อ่าแต่ว่าถามเจมส์นิดหนึ่งก่อนนะคะ
อ่า
ครับ
ว่าคอนเสิร์ตนี้เนี่ย มีเริ่มเมื่อไหร่แล้วก็เราจะไปจองบัตรหรือได้วันไหนยังไง
ก็ มีวันที่ สิบสาม มิถุนายนครับผมก็ที่
ค่ะ
Royal Paragon Hall ครับสามารถซื้อบัตรได้แล้วตั้งแต่วันนี้เลยครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
อ๋อ
สองรอบนะคะ
อืม
ใช่ครับสองรอบมีรอบสองทุ่มกับหนึ่งทุ่มครับเอ้ยบ่ายบ่ายสองกับหนึ่งทุ่มครับ
เอ้ยไม่ใช่ ค่ะเพราะพี่ไป
เออติดกันติดกันเกินไป
เออ ผมว่ามันติดกันเกินไปมันถ้าจะเล่นไม่ได้ครับ
เออ พี่ไปสืบมาแล้วนะคะว่ามีบ่ายสองเพราะว่าบ่ายสองนี่แหละพี่จะไปดู
อ่าสัญญาหน้าจอกันไปแล้วนะคะ
นะคะอืม ให้กำลังใจเออนะคะอ่ะ
<laughs> ค่ะ อ่ะ
เดี๋ยวขอกอดเจมส์นิดนึงให้แฟนคลับให้แฟนคลับนะคะ
ครับ
<laughs> ไม่ได้ให้ตัวเองให้แฟนคลับ
เอาที่สบายใจเลยค่ะอ่ะงั้นให้เจม
ครับ
<laughs> ค่ะ
ลาไปด้วยเพลงสเต็ปนะคะโชว์
ครับ
ค่ะ
สเต็ปกันเลยค่ะ
ได้
ค่ะ
อ่า
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ยกเวทีให้เลยขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เราลา
ค่
ขอบคุณ
ตรงนี้
ะ
ครับ
ไปเลย
ขยับตัวแล้วเดินเข้ามาขยับขาเต้นตามจังหวะมันได้อีกนิด อยากให้เธอแค่ลองหลับตาอยากให้ลองแค่นึกไปว่าเราได้ใกล้ชิด อยู่ตรงนี้ให้รู้ว่าฉันจะไม่ไปไหน ในคืนนี้ฉันจะดูแลข้างๆเธอ แค่เธอทิ้งเรื่องราวที่กังวลอยู่ภายใน ปล่อยใจนั้นล่องลอยไปไกลจากนี้ เราจะมาเต้นรำด้วยกันแต่เพลงนี้แค่ก้าวชิดก้าวเท่านั้น และก็หมุนตัวไปด้วยกันแค่เพียงเธอกุมมือของฉัน Baby let me be the one to love you จะได้ไหม แค่เพียงขอขอให้เธอมั่นใจ ช่วงเวลาดีๆเธอกับฉัน